สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านของช่องบ้านในฝัน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราขอนำเสนอไอเดียแบบบ้านชั้นเดียว สไตล์มินิมอลมาฝากค่ะ ซึ่งจะเหมาะสมกับสมาชิกครอบครัวขนาดกลาง ซึ่งจะสวยและถูกใจขนาดไหน ไปชมรายละเอียดของบ้านพร้อมๆกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านสไตล์มินิมอล เรียบง่าย โดยลักษณะหลังคานั้นเป็นทรงจั่ว มุมกระเบื้องลอนสีเทา ตัวฐานของบ้านยกระดับพื้นสูง ถูกทาสีฟ้าเทา ปิดขอบชั้นฐานด้วยบัวสีขาว ทำให้ตัวบ้านดูโดดเด่นขึ้นมา ส่วนของทางประตูเข้าหน้าบ้าน เลือกใช้เป็นกระจกใสวงกบ อลูมิเนียม ทาสีขาว แบบบานเลื่อนทั้งประตูและหน้าต่าง ในส่วนของสีผนังภายนอกนั้น ทาสีเทาอ่อน สลับกับสีเข้มและสีน้ำตาล การไล่เฉดสีแบบนี้ทำให้ตัวบ้านนั้นดูไม่จืดชืดจนเกินไป อีกมุมของบ้านแบบมุมกว้าง ด้านหน้าบ้านมีระเบียง พร้อมกับม้านั่งสำหรับนั่งพักผ่อน มีบันไดทางขึ้นบ้าน โดยแนวบันไดพอดีกับแนวรับของประตู ซึ่งบันไดก็ปูด้วยกระเบื้องลายโทนสีน้ำตาล พร้อมกับประดับโคมไฟส่องสว่างในแต่ละเสา โถงบ้านตกแต่งด้วยโทนสีเทาอ่อน แทรกด้วยสีฟ้าเทาบางส่วน ตัดกับบัวพื้นสีขาว ปูพื้นด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน เนื้อพื้นสีขาวขนาดใหญ่ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุมทาสีขาว สุดโถงบ้านฝั่งขวามือเป็นส่วนหนึ่งของโซนห้องครัว ฝั่งซ้ายเป็นส่วนของโซนห้องนอนและห้องน้ำ มาดูกันที่ห้องน้ำนะคะ ปูพื้นกระเบื้องโทนสีเทา ผนังกุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีเทา และแซมด้วยโมเสกสีทองอย่างสวยงาม และที่สำคัญ สุขภัณฑ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั้น ครบครันและพร้อมใช้งาน โซนห้องครัวมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่ กุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว บริเวณใต้เคาน์เตอร์ มีช่องพื้นที่ให้สำหรับเก็บของได้อีกมากมาย พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศ ผนังเคาน์เตอร์ยังกุด้วยกระเบื้อง เพื่อง่ายต่อการเช็ดถูทำความสะอาด ฝั่งซ้ายมือของเคาน์เตอร์ เป็นส่วนของประตูทางออก สามารถออกไปยังโซนด้านหลังบ้านได้ ในส่วนของโซนหลังบ้าน มีประตูทางออกมายังโซนซักล้างหลังบ้าน และเป็นทางเข้าออกอีกทางที่เชื่อมกับโซนห้องครัว เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์มินิมอลหลังนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน และ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ซึ่งเป็นบ้านที่เหมาะสมกับสมาชิกที่มีขนาดปานกลาง งบประมาณในการก่อสร้าง ใช้ไปประมาณ สองล้านบาท ทั้งนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะคะ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงคำว่ามินิมอล จะต้องนึกถึงโทนสีขาวหรือสีดำ แต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ สามารถเป็นโทนสีอะไรก็ได้ที่มีความเข้ากัน สีที่เรียบง่ายและสบายตา หากใครสนใจแบบบ้านหลังนี้ ก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน อย่าพลาดว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูบ้านหลังไหนกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ